Realme 11 Pro Plus เผยตัวอย่างกล้องภาพถ่ายนะครับที่ถ่ายด้วยกล้องความละเอียดมากมายถึง 200 ล้านพิกเซล ฟีเจอร์ซูมไม่เสียรายละเอียด และจ่อเปิดตัวในประเทศไทยด้วย ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Realme ยืนยันนะครับ เตรียมกำหนดการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือเรือธงของ realme 11 Pro Series ทั่วโลกเลยพร้อมกันนะครับภายในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ โดยจะมีจุดเด่นนะครับในเรื่องหลักๆเลยก็คือ realme 11 Pro และก็กล้องความละเอียดถึง 200 ล้านพิกเซล แล้วก็เซ็นเซอร์ที่ใช้เป็น Samsung ISOCELL HP3 นะครับ พร้อมกับฟีเจอร์ Super Glow Portrait นะ แล้วก็การถ่ายภาพ Portrait เป็นแบบกลุ่ม และจะมี Outtake นะครับที่สามารถถ่ายรูปจากกล้องตัว เพิ่มเติมเนี่ยได้อีกด้วยในครั้งเดียวกันนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีการจับภาพกับ นิตยสารท่องเที่ยวระดับโลกนะครับอย่าง Lonely Planet นะครับเพื่อที่จะทำฟิลเตอร์การถ่ายภาพพิเศษสำหรับ Pro Plus ในรุ่นที่จะมีฟีเจอร์ตัวนี้เข้ามานั่นเองเซนเซอร์ ISOCELL HP3 ความละเอียด 200 ล้านพิกเซลนั้นมีจุดเด่นในเรื่องของการรองรับการซูมแบบไม่เสียรายละเอียด 2 เท่า 4 เท่านะครับทำให้การถ่ายภาพในหลาย ๆ ระยะเนี่ยมีความละเอียดที่เท่ากัน ได้เรียกได้ว่าชัดเจนมากกว่าตัว Ultra Wide นะครับและการซูมก็จะมีภาพที่คมกริบด้วย ขณะเดียวกันนะครับ Realme นั้นยังเผยเห็นอย่างชัดเจนในเรื่องกล้องถ่ายภาพนะครับ 200 ล้านพิกเซลของ realme 11 Pro Plus มาให้ชมกันด้วยว่าภาพถ่ายที่ได้เนี่ยให้ความละเอียดมากมายขนาดไหนนะครับ ทั้งนี้นะครับ realme 11 Pro Plus Series คาดการณ์ว่าจะถูกนำเข้ามาวางขายในประเทศไทยอย่างแน่นอน โดยรุ่นท็อปเนี่ยอย่าง realme 11 Pro Plus 5G นั้นได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสช.ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อย โดยจะมาพร้อมกับหน้าจอ 6.7 นิ้ว refresh rate 120 Hz ทั้งนี้นะครับยังรองรับ PWM Dimming ด้วยนะครับถึง 2160 Hz และอาจจะให้ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Dimensity 7050 คู่กับ RAM นะครับ 12 GB แล้วก็ 16 GB ส่วน ROM กับ RAM นะ 12 GB และ 16 GB แล้วก็ในส่วนของ ROM เนี่ยจะอยู่ที่ 256 GB ไปถึง1 TB อ่ะพูดกลับกันนิดนึงนะ พร้อมด้วยแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับที่รับการชาร์จที่เร็วสำหรับราคานะครับก็จะมีอัปเดตอีกครั้งหนึ่งสำหรับมือถือรุ่นนี้นะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย